ฝากความหาแม่ครัวเนี่ยอยู่ใส่แม่ครัวมาเด้อ ฝากอีกความสองเนี่ย แม่ครัว น้ำยาขอบคุณกลางกลางเด้อ เขาอยู่กลางผ้าวา
จะเป็นติอยู่ติกินเนาะไง
ใหญ่เอ้ย พอแล้ว ว่าจะไปนำหาผัว ย่างออกมาใหญ่เอ้ย พ่อน้ำขี้สีพ่อกับพ่อซื่อๆได้ไง ลม โอ้ยจังไหนล่ะผู้ใหญ่ๆลม <coughs> ลงหลอดไง ลมก็มาลมซื่อๆหัวจักสิพุ่มไม่ พุ่มไม่ก็มีแตนไงเอ้ย ตอด แตนตอดข่อยไง หนากับพ่อหนาขากับพ่อขาแขนกับพ่อแขนไงเอ้ย คิดไปคิดมากกว่าจิพลิกวิกฤตนี้ให้เป็นโอกาสบ่ข่อยว่า จังใดจังไหนติ ข่อยก็สิว่าอ้ายข่อยตีอ้ายข่อยขาข่อยก็จะสิว่าจังซี่แหละไง เจ้าอย่าไปบอกว่า เราให้ไปสร้างคุณงามความดีขั้นบ่ได้ด้วยเลขข่อยต้องเอาด้วยกลขั้นบ่ได้ด้วยมนต์ข่อยต้องเอาด้วยคาถาคาถาบ่ได้ข่อยก็สิปล้นเอาจี้เอาฆ่าเอาพุ่นได้ไงนะใหญ่เอ้ย ข่อยสิไว้ใส่ละบาดก็เต็ม ถือไว้จังซี่บ่ เอาว่างลงหันให้แน่พ่อ